ที่ตัวได้หันมีตึงตุงตึงจอกะตึงเมตึงโปเฮกันเป็นสาย
เจ้า
ขบวนได้ตึงนักตึงลายอัฐบองริหารเปิ้นเอาเฮตอนนั้นมีแผวบัดเหมือนกันนะกะบักกำกะมีหันหลายยังสบงจีวรเกียมไวยตีหันมีแผวไม่เต้าบักกำและวี
โอ้มีมดเนาะไอ้เนาะ
ครับ
แปดอย่าง
นะมีวอมซุปหัวนะมีเข็มมีไฟตีเปิ้นเกียมไว้อัฐบองอังรีขานเป็นจ้อเป็นตุงนะเป็นเครื่องนำตาลหุบนางมัจฉาหุบจองระเคก่อนได้พันนี้น้องมาเป็นเมียไอจะเป็นเฮียจะให้ตัวเป็นเจ
เจ้า ไอ้ยา
เดี๋ยวว่าจะเล่าให้ลือฟังอ่ะ ตุงแช่
ถ้าไอ้เป็นเฮียก็คือน้องเป็นเจ้ลูกแม่เรียนเก้กับมัน
โอ้ยจ่ายเหงา
มันพาออนมันพาไป
บ้าเตอะบ้าเตอะ
ไอ้เป็นเฮียกับพันนี้เป็นเจ้ลูกแม่เหรียญเก้กับมาซอตัวกันตะกี้เจ้าได้ยินว่าเครื่องนำตาง
ครับ
มันเป็นจะใดว่ามันมีหุบเต่า มันจะมีประวัติเป็นมาจะใดจะตัวยังกับบันเล่ามีหุบจะเข็บมันมีหุบเต่ามีแถวนางมัจฉาสวยงาม
บัดเจว่าเปิ้ลนับได้นับเอาใส่ลูก
เจ้า
สัตว์เดรัจฉานมูนี้นะ
เจ้า
มันมีตำนาน
เฮาละบัดหามาเป็นการกะบะโหรถไฟบะมีตู้จะเอาคนนั้นนั่งในน้องพันนี้เจ้ามันนักสงสัยจะมีความหมายจะได้กันอันไอมาบอกว่าเครื่องน้ำตามันเป็นจะได้เจ้าสงสัยแจ้งว่า มาเอาหูบอย่างอื่นใส่งัวอยากควายอยากสำคัญรู้อ๋อ
เป็นเครื่องน้ำตาลที่เป็นหูปสัตว์ตามในประวัตินะเจนพุทธทาการปางเมื่อพระเจ้านะบะเข้าวานีปานจะอู้งฮือฟังเรื่องประวัติเต่าว่ายังมีพ่อกลางสำเภากลางทะเลไปขายของขายเข้า ซ้ำไปขายผ้าไหมนั่นเราซ้ำมาขี่เหือสำเภากลางทะเล
อ๋อเจ้าก็สัญจรด้วยเฮือเนาะมีรถมีเครื่องบินด้วยเนาะ
แม่น้ำมะกงกาน้ำมหานาสมุทรน้ำมันกว้างตีสุดเหือลอยควายคุยสมิงสามเภาไปขี่กลางทะเลสมิงกอกานาสมังขายผ้า
เจ้า
มาจากนประเทศอินเดียไก่ล้ำไก่เรือเปิ้นไปป้อกา
เจ้า
อันนี้ขี่เหือสำเภามา ละนอ
ขี่เรือสำเภาข้ามมหาสมุทรกว้างที่สุดลึกที่สุดยังหากบะถึงบะเดวพัน
ขอบคุณครับแม่
เจ้ามากึดใหญ่เติงเขาจะเล่าประวัติเรื่องเต่า
ครับ
ที่เป็นเครื่องนำตางมาจุ้ยกันถามกันตอบกันเล่ามันเป็นประวัติของตุ้มเต่ามาจากเนื้อสำเภาแหมพี
จากปุ่นจากประเทศอินเดียปุ่น
อ๋อ
ข้ามน้ำข้ามทะเลไปก้าไปขาย
เป็นละประวัติตั้งมาได้เมื่อบาวเจนมาพุทธเจ้าก็ยังองค์ยังตนแล้วจะเอาภาละกันและอานิสงส์ ตามไอ้เขาอ้าง บ่ มี กะสมีป้อก้าขี่เหือสำเภาข้ามทะเลแม่น้ำยิ่งใหญ่เจ้นลาง แล้วมันเป็นจะได้ต่อเจ้าไอ้จันติบ เป็นจะได้บ่ฮู้
มีเรื่องสำเภาในมหาสมุทรมันก็ใหญ่ที่สุดในตึงกว้างตึงสูงเป็นประวัติไอ้จะเล่าเรื่องตุง มันเกิดฝนตกฟ้าห้องพายุมันเข้านักกระนำมาเฮือลำนั้นก็จะป้องกระดอง
เอา เอา
เกิดพายุนี่ฝนตกฟ้าห้องเฮือสำเภานี่แกว่งไปแกว่งมา
โอ้อยู่กลางทะเลปุ๊นะ
ครับ
โอ้น่ากลัวจังไหมท่า
เงินดินคำนี่นะ
เจ้าเจ้าเจ้า
เปิ้นฮ้องว่าผ้าที่มันมีก้ามีอย่างเปิ้นก็เอาไปเป็นเครื่องบรรณาการกาเจ้าบ้านเจ้าเมืองมาซื้อเอาไปถวายพระเจ้าแผ่นดินกา
อื
พระเจ้าแผ่นดินก็เอาไปแจกไปจ่ายให้กับเปิ้นฮ้องว่า
ม
คหบดีที่เป็นเศรษฐีกาที่อยู่ยังเมืองเมืองนั้นเนี่ยกะเป็นการเชื่อมสัมพันธ์กัน
เจ้าเจ้าเจ้า เจ้า
โอ้วันหนึ่งก็มีพายุฝนตกลมหลวงเฮือนะมาก็เวไปเวมายะกะเขาลองคิดว่า
เจ้า
เฮือลำเดียวอ่ะคลื่นมันสูงเท่าใดมั้งอ่ะ
แม่นละเจ้า
แกว่งไปแกว่งมาปุดโตปกกาเป็นสะเลสะลำ
เจ้า
ปุดโต หน้าบุญจ้วยเฮือสำเภาหันบะคว่ำบะเงียง
โหอย่างใหญ่นะไอ้มันจะได้ว่าบอกความ
เพราะว่ามีพญาเต่า
หัน
มีพญาเต่ามี แม่นางมัจฉานั่นนะ
เจ้า
ได้มาช่วยอุ้มเฮือสำเภาลำนั้น
อ๋อ
พญาเต่าตัวนั้นนี่เอาหลังเข้าห้องตีเฮือสำเภานั่นบ่ฮือเฮือมันบองแบงบ่ฮือเฮือมันเงียงนะ
อ๋อ ม่นมาฮะนั่นเนาะ
บ่ฮือเฮือสำเภาหันมันได้เงียงได้ไหว
เจ้าเจ้า
พญาเต่าตัวนั้นก็เอาหลังเข้าหนุนเฮือหลังนั้น
อ๋อ
นางมัจฉานะก็ว่ายด้วยกันกุ้งนิ้วปูปลาซัดในมหาสมุทรแล้วก็มาช่วยกันตุ้มเอาเฮือสำเภาลำนั้นให้มันไปถึงฝั่งบ่คว่ำสักกำ
อ๋อ
บักกองเฮือลำนั้นไปถึงฝั่งปุ๊บ
เออ เจ้า
ปอกกาเฮือก็ลงเฮือไปแล้วเอาผ้านี่นะ
เจ้าเอาไปไหน
เอาผ้าที่งามๆดีๆนะเข้าไปถวายให้พระพุทธเจ้า
อ๋อ
พระพุทธเจ้าก็บอกว่าเออยินดีละเนอที่สู่เจ้านี่ปอกกามุนี้จะมากินมาตานกับข้า
เจ้า
ได้เอาผ้าแพรพันผืนงามๆใหม่ๆเลือกคัดสรรอย่างดีเอามากินมาตาน
เจ้า
กินตานแล้วจะเอาฮื้อข้าตอนนี้นี่ข้าบะฮับเตอเนอ
โอ้ยอย่างไงอ่ะเนาะ
พระพุทธเจ้ามันก็บอกว่ากึดเอาก่อนว่าตอนที่กว่าจะมาพดมาเนี่ยรอดชีวิตมาหาข้าได้กินได้ตานเนี่ย เจ้าเนี่ย จิตเจตนาเจ้านี่ตั้งใจจะมาตานให้ข้าแต่ก่อ
อ๋อ
แล้วสิ่งอย่างพ้องที่มันเกิดระหว่างที่สู่จะมาตานให้ข้านี้ให้ตั้งใจพอเนอ
เจ้า
ถ้าจะกินจะตานแล้วให้ได้ตั้งจิตอธิษฐานและอุทิศส่วนบุญกุศลหยาดน้ำ
เจ้า
เพื่อไปผายไปโพดสิ่งที่อำนวยช่วยสู่เขาที่มัน มาช่วยในเหตุการณ์เพื่อเนออีกอะ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ป่อกามันนะก็มากึดกะเอ๊ะแต่กี้เฮามาหลายมื้อหลายวันกว่าจะโพสมาอู้นานนะเฮาบ่ตายกะอู้กันนะกะ
เจ้าเจ้า
เออแม่นนะเฮาไปเจอพายุฝนตกลมหลวง
โอแตกะ
เฮือสำเภาก็จะคว่ำมาโอ้
โอแตะแตะ
เป็นว่ามีเต่ามีนกมีหนูมีแมงสะปะแล้วนะกุ้งหอยปูปลาในทะเลฮะนะ
เจ้า
มันมาช่วยเฮารู้นี่อีกอะพระพุทธเจ้าพันก็อู้เป็นในว่าเออจะไปลืมเนื้อกินตาลแล้วถ้านึกถึงได้
อ๋อ
เฮือหยาดน้ำหมายตาลเปิ้นเจนจะฮับเอา
เจ้า
บกองฮับเอาปุ๊บพระเจ้าก็ปั่นศีลปั่นปอนให้เรียบร้อย
เจ้า
ปอกกานะก็บ่ลืมบุญคุณจะกินจะตานไปตั้งหน้าเปิ้นก็เอาหูปเต่าแล้วนะเอามาเขียนเป็นตุงเอาไปเครื่องนำตาลเวลาจะกินจะตานก็เขียนหูปตุงหูปนางมัดสาเอาติดไว้ขึงบนที่เฮือสำเภาหั่น
เจ้า อ๋ออันเนี้ยประวัติมันเป็นอย่างนี้
ครับ
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ประวัติของตุงนี่นะ
เจ้าเจ้า
แล้วยังมีของจระเข้แถมลูก
ดูโอ้หลายอย่างแต่อันเดี๋ยวเจ้าจะเป็นคนถามไอ้เนาะ
จระเข้นี่ เออเนาะ
เจ้าแต่ว่านางอย่างก็แม่อัน
ครับ แม่ยานาง
แม่ย่านางบอกว่าละเนาะ
มันไปเต้าเขาใส่ แม่ยานางก็สะดุ้งมาก็หรอก
อัน
เฮือสำเภาว่าลำสูงลำใหญ่ไปในบ่ได้เงียงซ้ายเงียงขวามันเป็นตำนานที่ได้เล่ากันมามีนางมัจฉาและพญาเต่าเปิ้นเลยยาสืบมานะตั้งแต่ไงโบราณเตียนเศรษฐีเรือนคำไอ้จะหมายจะเล่าว่า
โอ้โห
เปิ้นฮ้องว่ายันพญาเต่ากาขายจะมานตึง
เจ้าแล้วมันมีความหมายกอดเต่ากับนางมัจฉาเนี่ย
มีกะ ความหมายของเต่าคือการมีสติบะเจ้ของอาอูพิบะต้องยันต้องกลัวอันยังจะเข้าหามันก็เอามุดหัวในกระดองของมันนะเต้าอันนะ
เจ้า
เต่านะกอดลองกึดกอยขนาดไฟไหม้บนดอยเต่าอย่างเดียวที่คาง
เออแต่กันเนาะแม่เนาะ
มันเอาหัวมันเข้าใส่กระดองอันนี้หมายถึงความมีสติ
กะเข้าหานะโฮบเต่ากะคือความละสติบะใจอูพิบะเฮือภัยย่านภัยกลัวบะกองมีเรื่องร้ายมากะยังฮุบหัวเข้ากระดองเอาบะเฮือหันตัวเต่าอันนี้แล้วเลาะละมันเลยเป็นนักความหมายตุงนำตาลเจ้าจะเอามาเล่า
ฉลาดเฉลียว ครับ
แล้วนางมัจฉานั้นเล่าความหมายจะเป็นจาแด
ขอบคุณครับ จะได้ นางมาแฉ
ถามตึงป้อนานถามตึงป้อน้อยถ้านายเป็นสร้อยแล้วจะเอาห้อยตีนแห่มาจุ้ยกันเตะละเฮามาจุ้ยกันแน่แล้วใครถามเรื่องนางมัจฉา ความหมายเป็นจะได้จ้ามีห่างออกมาแหมซอง จีบ ฮันละน้อง
เปิ้นว่านางมัจฉานี่มีความงามแต่เตรียมไปคือความโลภโกรธหลงนะเปิ้นห้องนะว่าจิตใจคนมันมีตัณหานะมันมีกิเลส
เจ้า
มันนั่นนะก็ตึงเบาใจของตั้งใน กลางเรื่องเพศมนุษย์นะคนเฮามันมีกิเลสถึงบ่าวางเพศหญิงนะเพศ
เจ้าแม่นละเจ้าอ๋อเหมือนความลุ่มหลงนี่เนาะไอ้เนาะ
เหมือนกับมาความหลงเรือนร่างตัวเก่าเปิ้นเตือนให้เฮาอย่าได้หลงลืมตนเปิ้นว่าคนนี่มันนะลืมคน มันนั่นนะใจการบ่ได้นะนกนะสองหัวเปิ้นว่างัวลืมตีน
อัน
กำมีศีลกับพระเจ้าสอนไว้
อ๋อเป็นอย่างนี้
เปิ้นบ่าเฮือลุ่มเฮือหลงในรูปร่างในทรัพย์สิ่งของไอ้กะ
เจ้า ว่าลงตัวลืมตายลงกายลืมแก่ลืมป่อลืมแม่ปิดตามันตาหวังเอาตี้ให้หวังเอาตี้นาบิดามันดาเอายาเบื่อเข้าใส่ไอ้เคยหันออกข่าวทีวีมันก็ห้องตึงมีปอต้องเป็นข่าวใหญ่
เออที่ไหน ดู
บัดใจเป่งกำเข้าใส่หวังฮุบสมบัตินาครอบ
ที่ไหน